โอ้ เดี๋ยว
มื้อนี้วันที่ 7 บ่
ฮะ เออ
8 9 10 11 12 13 14 15 16 อีก 9 มื้อเลขออกแม่นบ่
แม่น ไอ้มันเลข
ให้เท่าใด ก็บอกเพิ่นบ่
เขาก็บอก
บอกแต่เจ้า
เขาบอกเพิ่น
บอกแต่เจ้า มึงบอกเพิ่นเบิดประเทศเลย
บอกเพิ่นเบิดประเทศเลย
บอก
เออ
ถ้าเพิ่นถืกเบิดประเทศ เพิ่นสิโอนมาให้เพื่อหาละสิไปเจ้า
โอ้ย
ข้อยไปสัญญากับเสี่ยอ้วนว่าสิบอกลาวผู้เดียวเด้ เจ้าอย่ามาหนีหน้าหนีตา ที่ยิงข่อย ข่อยโทรบอกลาวสามโต แล้วว่าลาวสิซื้อจักสามใบก็ได้ 18 ล้าน ลาวสิให้ข่อยแสนหนึ่ง บัดนี้คันข่อยบอกเบิดประเทศไทยบาดคันถืก พ่อใหญ่นายกลาวสิมีเงินแจกเฮาบ่ล่ะ
โอ้ย บ่มีแจกแล้ว
ข่อยเลยว่าสิบอกแต่เจ้าผู้เดียว จะเอาบ่เลข
บ่อยากได้ บอกคุณท่านผู้ชมพุ้นน่ะ
บอกท่านผู้ชมบ่ เอาตัวเดียวกันบ่พี่น้อง
เออ
อีก 9 มื้อบ่เลขยังสิออก
ฮะ
อีก 9 มื้อ
ก็สิเป็นจังซั่นตั๊ว
อาจถืกเบิดประเทศไทยเป็นไงหึ
จักแล้ว ก็ถืกประเทศไทยก็ดีต่อบางทีเด้
บ่ถืกแต่ข่อยแหม
ฮะ
หามันบ่ถืกแต่ข่อย เพราะว่าข่อยบ่มีเงินซื้อแหม
บ่มีคนซื้อบ่ยัน บ่
ไอ้หนุ่ยซื้อแหน่เด้อซั่นเด้อ
ซื้อตัวใด
177 เด้อ
โอ้ย
ฝันว่าจังซั่นล่ะ ข่อยบังเอิญเกิดวันที่ 17 เพราะวันที่ 7 อีแป้เกิด 17 ข่อยก็นำแม่มันสามตัว 177 โลดเด้อ สิไปบอก มาวางได้แน่เนาะ มื้อนี้บ่พร้อม บ่พร้อมที่สิอ่านปานใด มันตัวน้อยโพด บ่ได้เอาแว่นขยายมานำ
ลำดวนตามใจก่อน
เอาลำดวนบ่ เอาเพิ่นถ่ายรายการอยู่ กินน้ำก่อนเด้อซั่น
ให้กินมากันนะไว้ ฮะ ซั่นว่าเอยกินเห็น
บ่ ข่อยย้านลาวบ่เบิ่งข่อย
เบิ่ง เบิ่ง
เออ ลาวบ่เบิ่ง
เบิ่ง มานี่ ฝากความเอียงไปหาลาวบอกว่าอยากพ้อโตลาวบ่ เอา บอก
ลาวสิรับชมบ่
เอาบอก โอ้ย บอกเอยกินเด้อ บอกเอยกินเด้อว่ามักหลาย
ข่อยย้านลาวบ่ได้ยินนะ ย้านลาวนอนในห้องแอร์นะ
เออ บ่เป็นหยังดอก ลาวได้ยินอยู่ดอก ลาวบ่ได้นอนในห้องแอร์ บอกฝากเอยกินว่าจังได๋ว่ามักชื่นชอบ
โอ้ หวัดดีจ้า พี่จินตหรา พูนลาภ
เออ
หนูชื่อพรพิมล ปีเจริญนะจ้า
เออ
อยู่บ้านโพนสูง อายุ 12 ย่าง 13 จ้ะ
เออ แต่พ่อลาวบ่
จ้า อยากพ้อโตเป็นๆ อยากกินแหม มาบ้านนักเทียบ่ใหญ่ เดี๋ยวนี้โรคโควิดแฮงระบาด ได้ยินว่าเอื้อยอยู่บ้านจานทงแม่นบ่
เออ บอกไป
อันบ้านจานทง อันขึ้นอำเภออันเกษตรวิสัยบ่ใหญ่ เจ้าอายุเท่าใดแล้วใหญ่ปีนี้ น้องอยากฮู้ อยากฮู้ อยากเห็นตัวจริงพร้อม อยากร้องเพลงคู่กับเอื้อยผู้ละท่อนแหม เอื้อยสิพอให้น้องไปเห็นหน้าได้บ่น้อ สิกราบตีนงามๆ แล้วก็สิกอดต่ำๆ แล้วก็สิให้เอื้อยร้องเพลงให้ฟัง หลาสิเป็นผู้นั่งฟัง หาเงินทิปให้เอื้อยพร้อม ยามได้แล้วเอื้อยก็จั่งป้อนใส่มือให้หลาเด้อ หลาสิเอามาเลี้ยงลูกหลา ส่งลูกหลาเรียนนั่น ลูกหลาอยู่ทางหลังนั่น ลูกข่อย ข่อยมักบอกคำว่าหลากับเจ้าของแม่เอื้อยกิน ลูกสาวข่อยนั่งอยู่ อายุ 14 ปี ย่าง 15 ครูเพิ่นเลยว่าเอาขึ้น ม.3 นำหมู่ซะพะนะ หนูก็เลยไล่เบิ่งเอา แต่เก่า ม.3 เขาเคยอายุ 15 ลูกข่อย 14ผู้ว่าบ่เป็นหยังดอกไม่ได้ขึ้นแล้วก็แล้วไปพะนะเอี้ย หนูบ่มีผู้เว้านำหนูอยากขอเว้านำยายจินตลาซ้ำเนี่ยจ้ะส่วนคุณพี่สิริพรอำไพพงษ์นั่นเพิ่นอายุเท่าไหร่ก็บ่ฮู้ฮู้แต่ว่าขอยควรสิเอิ้นเพิ่นจังไดคันเอิ้นเอี้ยเพิ่นสิดีใจบ่ซั่นดอก
อืม
เอี้ยสิริพรหวัดดีเด้อเอี้ย
เออเออ
ไหว้ฮอดไผ ไหมไทยเจตวันนำไปร้องเพลงชาติ
เมื่อวานเพื่อนเขียนจดหมาย
บ่หันหมอลำ เออมาลำอายลำแล้วบาดอายร้องเพลงชาติจักเพลงในหลายจังสิร้องต่อกลับกัน
ที่ โอ้อองสั่นบ่
บาดที่นี่คันข่อยฟ้อนให้ยามเหม็นสิตะแลข่อยเด้อบ่ข่อยซื้อมาแล้วนี่ลงทุนตั้ง 49บาทเออยามเหม็นจักแลข่อยเด้อ
ฮะ โอ้ยเหม็นขี้ตะเล่ ซื้อมาเท่าไหร่ก่อนนั่น
49บาทบ่ได้ตัวเด้อนี่เลขสิออก49
49บาท ได้ออกจาก49ว้ายมันคือวางสั่น 4994โอ้ขอบคุณขอบคุณกันแล้วกันนะขอบคุณเพิ่นแน่เพิ่นเบิ่งเฮา
4994 กลับกันเสือเด้อพี่น้อง 4994 ยี่ห้อนี้เวียจ้ะเขาเขียนว่าจังซี่ว่า อันนี้ยังอันนั้นน่ะทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะปะนะวะ
พี่ใส่อ่านนี่มันจบ
เนียน เนียนเนียนใสดุดไข่มุกปะนะ
เออ
เนียนใสดุดไข่มุกปะนะ
เออโฆษณา
นีเวียปะนะ
เออ
49บาท
เออ
เขาบ่บอกว่าแนวทาขี้ตะแลเด้แต่ว่าผมเคยใส่ผมเลยซื้อ
เออ
โลออน
โลออนเอา
นี่นีเวียโลออน49บาทสำหรับคุณสุภาพสตรีที่มีจักระแล่เหม็นๆยังไม่ได้ถอนขนค่ะ
เออ โอ้ที่มีตะกะแล่แบบเหม็นๆนั่งไม่ถอนขนโอ้นี่คือโฆษณามีโฆษณาไหนอีกเนี่ยยาหมองน้ำเนี่ยเอาโฆษณายาหมองเอาก็
แล้วก็นี่นะคะ ซื้อมาใหม่ๆ40คือ40บาทค่ะ
เออ
เป็นครีมเป็นแป้งตลับทากันแดดจ้ะ
เอาโฆษณา ขายครีม
เปิดออกปุ๊บนะคะ
เออเออ
มันจะมีโฟมอยู่ในนี้อันหนึ่งนะจ๊ะ
เออเออเอาลองลองลอง
แล้วทีนี้เราก็แปะมาทานะคะ
เออเอาลองลองเออ
ถ้าเหงื่อมันออกมันก็
เออเออ
หน้ามันก็จะดำนะคะ
เออเออ
เหงื่อออกหน้าดำขี่รถทั้งวันมันก็เลยหน้าแหล่ค่ะ
กันหน้าเหลี่ยเลยใช่ไหม
หน้าแหล่ทีนี้หนูเต้นเมื่อกี้มันเหี่ยวออกหนูก็เลยปรับทาจังหน่อยนี่จ้ะ
เออ เออเออ
ทาเพราะว่า
ขายสินค้า
ทากันแดดจ้ะทากันแดดจ้ะ
อืมมีโฆษณาอ่ะ
หนูอยากได้ลิปสติกสีชมพูบางๆหรือสีม่วงก็ได้หนูกำลังหาเงินซื้อนะคะ
อืมอืมอืม
อันนี้หนูซื้อมา20บาทมันเป็น
อันนี้อะไรนี่ครับโฆษณานี้อีกครับ
แนวทาปากค่ะอันนี้
ฟังโฆษณาแป๊บหนึ่งนะครับ
มันเป็นลิปสติกมัน
อืม
ทาไปแล้วมันไม่ออกสีแต่มันไม่ทำให้ปากแตกเขาเอาไว้ให้ทายามหนาวยามเกี่ยวข้าว
เออ อืมอืม อืม โอ
คอ้ยไม่รู้จักคอยก็เลยซื้อมา
เออเออ
บัดได้เที่ยมันเป็น ลิปสติกมันไม่ใช่ลิปสติกสี
เออ
ทาแล้วมันก็ไม่งามหรอกถ้าอยากงามต้องเอาแดงกว่านี้จังหน่อย
โอ้ โอ
เท่านี้แหละค่ะ
้ เอาแล้วอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอาต้องโฆษณาอีก
โอ้ อันนี้ยาหมองตาถ้วยทองค่ะเขาเขียนว่า32บาทค่ะ
เออเออ เออ
หนูซื้อเขาสงสารเขาเลยลดให้หนู30บาทถ้วนค่ะ
เออเออ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ0330เรื่องวัดสิมาเพิ่นว่าเด้
0330ก่อนสิมาโอ้เอาบอกเลขพร้อมนะครับถ้าแปลงนี้ครับคือผลิตภัณฑ์นะครับที่พัชรีใช้นะครับใช้เพื่อที่จะทำการแสดงนะครับ
โปะหน้าไม่ให้ดำแหงไหมครับเอาทาพอเบิ่งดีๆจักหน่อยนะจ๊ะถ้าไม่ทาหน้าหนูจะดำดำเหมือนคนกำลังใกล้จะตายนะจ๊ะ
โอ้ยเอาแบบใกล้จะตายเลยใช่ไหมครับ สุดยอดเลยนะครับ สำหรับสาวพัชรีนะครับผม
เพราะว่ามีคนซาว่าหนูใกล้สิตายแล้ว จ่อยหลาย ดำหลาย ใกล้สิตายแล้ว มันเป็นโรคร้ายแรงชนิดหนึ่ง มันใกล้สิตายแล้ว อีคักนะ ก็ตกใจว่าซั่น ก็เลยทำใจอยู่ 2 มื้อ 2 คืนบ่ได้นอน อ้ายเอ้ย บาด
นี่ โอ้ นะครับ นี่เป็นผลิตภัณฑ์ดีๆ จากพัชรีนะครับ
ไม่แพงนะคะ 40 บาท ถ้า 101 ถึงแพงค่ะ ถูกไหมคะ
เอาโฆษณาไปก่อน
หนูพูดถูก ถ้าหนูพูดถูก ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
เอาโฆษณาไปสักครู่
โอ้ย
ปวดเยี่ยวคือกันเนาะ
เอาก็ว่ามันไม่ไปหันกันต่อ
เอาก็เว้าโฆษณาแหม
โอ้ ให้เว้าไปนำ ไผสิถือไมค์ข่อยหั่นนี่
เอาเพิ่นถือไมค์
นี่ผู้ถือไมค์หนู เพิ่นเว้าฟังว่าเพิ่นเคยเป็นไผ เพิ่นเคยอยู่วงเอื้อยจินตหรา พูนลาภ เพิ่นร้องเพลงอิหยังก็อ้าย เพิ่นร้องคู่กับเอื้อยจินแหม มาทำไม ไม่รักเรามาทำไม โอ้ บ่แม่น อัน โอ้ยนางเอ้ย แม่นหยังอ้ายแหม อิหยังแหม เอากิน กินแตงโม แตงโมนี่แหม โอ้ย บ่กินดอกบักแตงโม อยากกินแนวอื่นนี่แหม
โอ้
เอ้ย จะร้องคู่กับเอื้อยจินตหราแหม เพลงหยังก่อ ที่ว่าร้องกับเบิร์ด ธงชัย บัดเบิร์ดบ่มาแล้ว เจ้าขึ้นแทนแหม จะจำได้บ่
โอ้ จำได้
เออ อันมันร้องว่าไงฮะนี่ ชื่อเพลงมาทำไมบ่ ไม่รักเรามาทำไมบ่
เออ ไม่รักแล้วมาทำไม
อันมันร้องว่าจะได้ร้องฟังหน่อย
แฟนจ๋าไม่ต้องเป็น
เออ ดาราข่อยมักหลาย ศิลปินผู้ชายข่อยมักผู้แรกเลยคือเบิร์ด ธงชัย ผู้สองคือไหมไทย ใจตะวัน ผู้สามคือพระบิดาข่อย ผู้สี่ข่อยบ่ฮักไผดอก อาจจะเป็นอันนี้ก็ได้ แต่ว่าคันลาวมาเหม็นปากข่อยยังสิเศร้าออกดอกพี่น้อย
สิไปไส
โอ้ย สิว่าพี่น้องออกเป็นพี่น้อยเลย
ฮะ
พอแล้ว
พอแล้ว
เออ
มันคือสิพอไวแท้
พอแล้ว พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว คนเฮาเกิดมาต้องมีความเพียงพอไว้ รัฐบาลเพิ่นประกาศว่าเศรษฐกิจเพียงพอ ห่วย
เพื่อจะไปบอกไกลกัน ก็อมลูกอมได้นี่นะครับ นี่คือลูกอมของพัชรีครับ มันอมลูกฮ้อนนะครับ เพราะว่า
เพิ่นหมดแล้ว ซื้อให้ใหม่แน่
ฮะ
หมดแล้ว ประกาศขอเงินเพิ่นซื้อใหม่
โอ้ ประกาศเบิดแล้วนะครับ สำหรับอมฮ้อนไว้แต่อมอัน
คันบ่มีลูกฮ้อนข่อยไปใกล้เจ้าบ่ได้ คันบ่มีลูกอม
เอามานี่ที่ละมาโฆษณาก่อน
บัว คันเจ้าอยู่หั่นจะว่าเหม็นปาก ฮะ ให้เจ้าเว้าผู้เดียวก่อน
เว้าผู้เดียวไส
กะทั้งร้องทั้งเต้นไปซั่น
ร้องจังได๋ เดี๋ยวมานี่แป๊บเดียวนี่
บ่ จัดเบิด เขาบ่อยากให้เจ้าเหม็นปากข่อย
บ่เหม็น
เพราะว่าลูกอมมันเบิดแล้ว ก็ซั่นเจ้าขี่รถไปซื้อลูกอมให้ข่อยได้ไป
เออ เดี๋ยวมาเว้ากับเพิ่นก่อนนี่ มาเว้ากับ
บ่ ลิปมันมันก็ยังบ่มันอยู่ คันเปลี่ยนได้ก็ไปเปลี่ยนแล้วเด้นี่
เปลี่ยนอีหยัง
เปลี่ยนลิปมันให้เป็นลิปสี
เปลี่ยนลิปมันเป็นลิปสี
มันคือคนตายโพด หน้าขาวๆ ปากบ่ทาคือศพค่ะ คือศพขึ้นอืดนี่
แม่นบ่ เอาจังซั่นบ่เดี๋ยวนี้ ห่วย อาสิไปไสนั่น
ไปหาลูก
เฮ้อ
ไปหาลูก
โอ้ เนี่ยกินน้ำซะก่อนนั่น
บ่ ล้างมือเนี่ย
เฮ้อ
เพิ่นว่าล้างมือบ่อยๆ เพิ่นเอา
มันเป็นหยัง
มันเป็นโรคโควิดได้ล้างมือบ่อยๆ เด้อ คันกินอีหยังพะนะ
แม่นบ่
แต่ว่าตื่นขึ้นมาเช้านี่ทันได้กินหยังจักคำ
เอา บ่ทันได้กินอยู่บ่เย็น
เออ
หิวบ่ บ่หิวข้าวได้ว่ามักฮ้องเพลงก็จัดให้เต็มๆ แล้ว
คือว่าสิว่ากินข้าวสิลดหุ่นจัก 2-3 มื้อนะ
มันสิลดหุ่น
เออ ลดหุ่น บ่กินข้าวแลง บ่กินข้าวเช้า กินแต่ข้าวเที่ยง แม่อ้ายสิตายบ่เนาะ
มันบ่ตายดอก
เนาะ อดข้าวสิบ่ตายเนาะ
มันบ่ตายเด้ ภาษาอดข้าวมื้อเดียวหนึ่ง
แต่พระพุทธเจ้าเพิ่นอดจนจ่อยตัวเนาะ
เออ เออ มันเป็นจังได๋
เพิ่นคือได้เพิ่นกินมันค่อยอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเนาะ
แม่นบ่
เออ เพราะฉะนั้นไปนั่งนำลูกก่อนบัด
พี่ เอาเซาแล้วบ่ร้องเพลงนี่
บ่มีแว่นให้แยงเลยเนาะ เบิ่งแต่โทรศัพท์มันก็บ่เหลียวเห็นตัวเนาะ
เออ บ่มีแว่นแยง
เออ ประกาศขอเงินซื้อแว่นแหน่ บ่ซั่นก็เพิ่นฝากกระจกงามๆ ส่ำนี้มาให้จักใบแหน่
เอาไปเฮ็ดหยัง
มาไว้แต่แยงหน้าแต่งหน้า
เอา โอ้ คนรุ่นนี้ยังสิแต่งหน้าอยู่บ่ดิ อุ้ยอะ เอา พุ่น โอ้ พุ่น เพิ่นไปไสเนาะ เอา ไปนั่ง <laughs> เอา ปฏิไป ไปดื้อๆ ฮะนี่ อุ้ย โอ้ย นักร้องผู้ขาครับ ใหญ่ <laughs> เฮ้ย ไม่หยังก่อ
เอาถุงใส่ของไว้ก็ได้ มันสิลืมให้ยามเมียแหม
เฮ้ย เอาของใส่ถุง
เออ
เอาปิดคอนเสิร์ตแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เออ ปิดแล้ว
เออ
ปิดแล้ว
ปิดแล้วบ่ เออ เอามันคือปิดไว้แท้
เห็นถุงเจ้าใหม่ๆ เจ้าให้ข่อยได้บ่นี่
เอาตี บ่ได้ว่าหยังเด้ล่ะ
ของข่อย
โอ้ มัน
แล้วข่อยหิวข้าว
เอาหิวข้าว หิวข้าวแฮงอีหลีบ่
กินแหม อันนี้โทรศัพท์ลูกข่อย
พี่ หิวข้าวแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เอาสิเมียแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เอามันคือสิเมียไว้แท้หั่นนี่
เมียก็
ผู้ตาย มันคือโตนห่านไว้แท้หั่นนี่
โตนห่านแล้ว โอ้ ผู้นี้ของ
ใส่อีก ใส่อีก โอ้ย มัน
บ่ได้ตั้งใจมาลำปานใดเด้นี่
เอามันเป็นจังได
ตั้งใจมาขอข้าวกิน
โอ้ย มาขอข้าวกิน มันก็สิได้กินอยู่ข้าว
ได้เสียงเมีย
โอ้ย ตาย มันได้กินอยู่ข้าว เดี๋ยวสิพาไปกินแต่เจ้าของมันว่าจะฮ้องเพลง จะกินข้าวแท้บ่
แท้
เอา เดี๋ยว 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 มาถึงกับข้าวนะครับ
เอาไปแก้กัน มันหิวข้าวบ่ มันจะง่วงแล้ว บ่มันเหนื่อยใจ
เออ เดี๋ยวจะจัดให้
ฮะ เอามึงคือวางไว้หั่นแม่ว่าย่านมันเสีย เอาหัว
เอา อุ้ย ยากนำซูเปอร์สตาร์ เอานี่ กินข้าวก่อน นี่ ข้าว เออ เอา ปึ๊บ เอา กิน
เอาเมียในอ้ายแม่นบ่นี่
บ่แม่น
ให้กินไปก่อนแล้ว
เออ ก็กินไปครึ่งหนึ่ง
น่ะ คือว่าบ่แม่นว่าไง
มันก็บ่แม่นล่ะ กินนำกันนี่ล่ะ
บ่ ข่อยถามแม่เจ้าก็ตอบแค่ว่าแม่นเจ้าของเจ้าบ่ เมียเจ้าบ่ แค่นั้น
มันบ่ได้เป็นเยียน มันกินได้อยู่ ไอ้แบ่งครึ่งอยู่
บ่ บ่ย่านติดโรคโควิดเนาะ
โอ้ย บ่ติดดอกโรคโควิดน่ะ ขี้ฟ้าวกิน
ขอซ้อนคันใหม่ซะได้บ่
เอาเป็นหยังซ้อนคันน่ะ
มันน้อยโพด
โอ้ย คันนี้ล่ะกินโลด
บ่ว่าปากข่อยมันกว้างแหม
ฮะ
ปาก โอ้ บ่มีอีหลีบ่
บ่มีอีหลี
บ่ได้ตั๋วมันบ่นี่
บ่ได้ตั๋ว
เอาซ้อนคันเดียวกับอ้ายนี่บ่
บ่ เอามาใหม่ เปลี่ยนใหม่ก็ได้มา เอาไปล้างเอาได้บ่
ได้อยู่ กับมีน้ำ
นี่เด้ เอานี่ นี่ เอานี่ เอานี่ เทใส่จอก
มันถืกปากอ้ายแล้วบ่
บ่ถืก เอาล้างเอา เอานี่ เอามือ เอามา มา สิเทให้ สิเทให้
บ่ บ่ ข่อยสิกินก่อนล้าง
เดี๋ยวจะฟ้าวกิน เอาไปล้างก่อนนี่ เอา
น้ำเหนียวมาแต่ไสนี่
เฮ้ย
กินได้บ่
กินบ่ได้ น้ำมัน น้ำอันนี้ น้ำก๊อก มันมาสิกินได้
ล้างซ้อนนี่แหม
เดี๋ยว
เบิ่งนาฬิกาเนี่ยมันจักโมงแล้ว ข่อยสิไปเฮ็ดเวียกซอยอีพ่อได้เย็นนี่
ติ
เออ เราเฮ็ดเฮียนผู้เดียวอยู่พุ่นแหม ข่อย
แม่นบ่
เมีย เออ
เออ แล้วอยากเมียบ่เดี๋ยวนี้
เออ อยากเมียแล้ว
โอ้ เอาบ่ล้างบ่ เออ ล้างก่อน อู้ ตาย คือเซ่จังซั่น ว่าแล้ว
แต่เมื่อคืน
มันเป็นหยังคือบ่ได้นอน
ข่อยถ้าขอเลขมาบอกหมู่เจ้าแล้วข่อยดีบ่ซั่น
มันได้บ่
ได้
เลขตัวใด
177
177
เมียได้บาด
ฮะ
เมีย
มันคือสิเมียได้กินข้าวก่อน
โอ้ กินบ่กิน
โอ้ย กินข้าวก่อนจัง
บ่กิน
ไปกินก่อน บ่กินจังได๋นี่ อุ้ย กินก่อน
ขอไปกินเฮียนได้บ่นี่
เออ แล้วแต่สิไปกินแล้ว เดี๋ยวไปซื้อใหม่เอาก็ได้
เอาเมียแพ้บ่
มันคือสิเก็บ เอาเก็บอุปกรณ์ก่อน นี่ นี่ นี่
เก็บอุปกรณ์
แหม โฆษณาสินค้า ปึ๊บ เอา
เนี่ยนี่จาก
ปึ๊บ นั่น ปึ๊บ ซับ ว่าโต อุ้ย
อันนี้อันใหม่
คือใส่อันใหม่
นี่อันใหม่
ใส่อันเก่า บ่ อันเก่ามันคือเก่าแท้
เก่าซามันเถาะ
ยัง
มันจะฟ้องดอก
ปึ๊บ แนวท่าขี้ตะแล
ปิดตำนานคนจอบร้อยก่อนน่ะ
คือปิดตำนานแล้วบ่ยันนี่ อีหยะ โอ้ อยากเมือแล้ว หิวข้าวแล้ว หิวข้าวไปแพ้
มันตอนนี้กินของง่ายอยู่
ที่ เดี๋ยวพานักร้องไปกินข้าวก่อนนะครับ เพราะใส่แว่นตาน่ะคือบ่
จัก
<laughs> ว้าย หามึงเอ้ย
ยกมือขึ้นบายบาย
เออ เอา
เป็นความหมายว่าน้องลาก่อน ลาก่อน ลาก่อน ไม่นานดอกบังออน ที่จะย้อนกลับคืนมา ที่ห่างเจ้าเพียงแต่กาย ส่วนหัวใจยังอยู่กับนาง อดใจไว้เถิดเอวบาง เปิดร้านยามใดจั่งพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง แทบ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 
โอ้ย สดก็เอา
ก่อนจะลา ขอคำสัญญาสักหน่อย
บอกลาพี่น้องนะครับผม เอ้า
ว่าจะคอยและหาเวลาพบกัน
เอา
ชั่วโมงรัก มีเวลาแสนสั้น
สุดยอด
อยู่ด้วยกันทั้งวันเหมือนกับเดียวเดียว ชื่นอุราเมื่อมาชุมนุมพร้อมพรั่ง เปรียบเช่นดังได้ขึ้นสวรรค์เลยเชียว ร่วมบันเทิง ใจร่าเริงหายเปลี่ยว
เออ
จะแลเลี้ยวดูใครก็แจ่มใสดี จบมันว่า
จบตัว หวัดดีท่านผู้ชมก่อน ขอบคุณ ขอบคุณเพิ่น
ผู้ใดติดตามชมเนาะค่ะ ให้ถืกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 6 ล้านเบิดสุคนได้จ้า ขอบคุณค่ะ
นั่น โอ้ เอาได้สิได้กลับแม่นบ่
จ้ะ
เออ เดี๋ยวสิไปส่ง สิพาเพิ่นไปกินข้าวนะครับ สาวพัชรีนะครับ
แนวลืมบ่ บ่มีดอกเนาะ
ฮะ มี เอาสังเกตว่ามีแนวลืมบ่ มันต้องเบิ่งเด้ เจ้าของลืมอีหยัง
อันนี้ข่อยลืมบ่ เบิ่ง
ไสเบิ่ง ลืมสิ้น ไส
ลืมสิ้น
ไส
ลืมสิ้นกับลืมเพลงเพิ่นขอมานี่
ไสล่ะ ไสเพิ่นขอมาเพลงใดเนี่ย
เรวตาลีลาวดี
เออ
มักบ่าวรุ่นน้อง
เออ
ค่อยรักต่างแดนโบรักสีดำ
เออ
เมื่อไหร่จะพอ
เออ
ผัวมา
เออ
แฟนฉันไม่ต้องหล่อ
นั่น
กฐินคืนถิ่น
เออ
คืนฮอดตลอดเวลา
นี่
ขอใจฉันคืน ใจอ่อน ผู้นั้นเพิ่นขอมา
โอ้ กะว่าได้จักเพลงบ่นี่
ได้เบิดซุเพลงอยู่นี่
ได้เบิดซุเพลงเลยบ่อย่างนี้ เอามือบัดมือ เอาบอกเพิ่นแหน่ว่ามือแล้วมือใดพ้อกันใหม่
สิมาร้องให้ฟังใหม่
มือใดอีกครับ
ฮะ
เมื่อใดพัชรีสิมาเปิดคอนเสิร์ตหม่องนี้อีกครับ
อีก 3 มื้อจ้ะ
อีก 3 มื้อเลยบ่ ยะนี่เขาบ่คือสิรอโดนแท้
บ่โดนดอกจ้ะ
เฮ้อ
บ่โดนดอก
สิไปเปิดคอนเสิร์ตทางใดอีก
ไปพักเสียงจักหน่อยก่อน
เฮ้อ
มันสิเสียงแตกกว่านี้
มันสิเสียงแตกกว่านี้ โอ้ เสียงแตกกว่านี้คือร้องไปบ่ได้ ปัดโธ่
ไป
โอ้ ฮะ
อันนี้รหัสเด้อ
ใส่ใส่
รหัสไอ้หนุ่ยเด้อ แม่นอ้ายเขียนไว้บ่
มันผิด มันผิดอันบ่แม่น
บ่แม่น อ้ายคือบ่ขีดขาหั่น
เอ้า ขีดขาให้ได้แม่ล่ะ
บ่ มีปากกาบ่ โอ้
บ่มีแล้ว ใส่ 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 เอา ใส่ ใส่ เอา ลอง ลอง
เอาอันนี้ เอาไว้
เอาไปซะ มันสิลืมไหม เอาไปในนี่เจ้าของไหม
เอาซะ
เออ เอา
ข้อยก็มีสองใจจังซี่ คือเพลงเยละวานน่ะ
ติ มันว่าจังได๋
เยดอกรักแล้วว่าในใจอยากได้สอง
มันว่าจังได๋ล่ะ
จัก
เฮาร้องบ่ได้บ่
ได้อยู่ คันมีซีน คันบ่มีซีนร้องบ่ได้
เฮาซั่นบ่มีซีนนี่ร้องบ่ได้ ต้องมีซีน
ในใจอยากได้สอง โอ้ ก็น้องบ่เก่งปานนั้นดอกว่า เพียงแต่ว่าในใจอยากได้สองเนี่ย
ติ
เออ มื้อรุ่นจั่งฟังเพลงของหัวหน้าดอกรัก ข่อยเอิ้นเพิ่นแต่หัวหน้า เพราะว่าเพิ่นว่าสิเอาข่อยไปอัดแผ่นบาดนี้ เออ มีลูกก่อน
เออ เออ
พักไว้ บัดข่อยก็เป็นแม่ลูกอ่อนแล้ว เพิ่นโทรมาว่าสิเอาข่อยไป อีแม่ข่อยก็มาตายใส่ อีพ่อข่อยก็อยู่ผู้เดียว ลูกข่อยก็น้อยๆอยู่ ข่อยเลยตัดสินใจบ่ไปอยู่นำพ่อใหญ่ต้อยหลอยดอกรักดวงมาลา ข่อยเลยขึ้นมาเป็นสุภัตตา ปีเจริญของพ่อของแม่ที่เพิ่นตั้งให้ พ่อก็เลยด่าว่าเป็นจั่งใดมึงอย่าเปลี่ยนชื่อหลาย มึงเป็นบ้าเป็นกวงเอ้ย พ่อแม่ตั้งให้ว่าสุภัตตา ปีเจริญก็บ่มัก ไปเสียแต่ความผัว ผัวกับผัวผีบ้า พาเมียเปลี่ยนชื่อพะนะ
เออ เออ เออ
เปลี่ยนแล้วมึงเป็นจั่งใด เป็นบ้ากว่าเก่าบ่บาด
เออ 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 โอ้
บ่ได้แต่งเป็นบ้านำเปลี่ยนชื่อ
โอ้ เป็นบ้านำเปลี่ยนชื่ออยู่บ่เนี่ย มันเกี่ยวกันอยู่บ่
มันสุภัตตา
ติ
สุภัต
โอ้ เออ
เย่ข่อยพิสมัย ปีเจริญชื่อพิษ
เออ เออ ชื่อพิษ
นี่เขาว่าแม่เจ้าคือตั้งชื่ออีเย่พิษว่าพิษ มันผู้งามพะนะ แต่น้อยๆ มันตาฮักกูมึงพะนะ มันขาวอ่อนร้อนพะนะ
เออ เออ
มึงออกมาเลยปีๆ อยู่ กูอยากสิตั้งชื่อใดบัดนี้
เออ เออ
ย่าปู่ย่าเลยตั้งมึงว่าอีพัด
เออ อีพัดนี่แปลว่าหยัง
พัดเนี่ย จักว่าแปลว่าหยัง หรือสมัยแต่ก่อนเพิ่นก็ตั้งให้โลด คือสิตั้งชื่อหยังก็ตั้งมาโลดนะ ข่อยบ่ฮู้นำเพิ่น
ติ
ข่อยฮู้มาจำนี่หลาย
ติ
ข่อยเจ้าเว้าซะเนาะ
มันเป็นหยัง
โอเคบ่
เป็นหยังเลย
โอเคป้า อ่ะ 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 บ๊ายบาย
โอ้
ของหนุ่มวีรวัฒน์แหม ข่อยอยากร้องได้อยู่ แต่ว่า
ติ
มันบ่มีเสียง
เอาละครับ วันนี้ก็จบแล้วนะสำหรับคอนเสิร์ตสาวพัชรีนะครับผม เดี๋ยวผมจะได้ไปส่งเพิ่น พาเพิ่นไปกินข้าวนะครับ ที่จริงเพิ่นก็อยากร้องเพลง เพิ่นก็เลยต้อง
เจ็บใจแฮง
เอ้า เป็นหยังอีก
ย้อนคือแข้งข้างหลังของอัน
เนี่ยคือบ่จบ
จะว่าเฒ่านั้นผู้งามบ่เฒ่าร้องเพลงนี้ล่ะ
เฒ่าใด เขาร้องงามเหมือนกันเนาะ
วีรวัฒน์น่ะแหม ผู้งามของดิ
ติ
อัดแผ่นออกมา เขาเบิ่งในโทรศัพท์อีแพ้แหม
เออ
แล้วล่ะเต้นดีคักแหม
เออ
ชุดแรกแล้วแม่นบ่ ขอร้องว่าหั่น
ว่าจังใด
เหมือนพระอาทิตย์ตกหลังควาย มาโดนตอไม้ เมื่อได้ยินคำพูดของอ้าย ว่าให้เลิกกัน
เอาให้จบ
เพราะปานถือค้อน ตอกสิว ตอกใจเจ็บจนสะท้าน ทุ่มเทให้อ้ายมานาน เหลือแต่ความว่างเปล่า กลายมาเป็นแฟนเก่าอยู่ชั่วข้ามคืน ปาดน้ำตาปนเสียงสะอื้น นั่งกอดความเหงา ย้อนบุญของน้องบ่พอ จึงพบกับความปวดร้าว
ลืมสิ้น ลืม
ได้เท่านี้ล่ะ
ฮะ ได้ซ้ำนี่
ฮอดปวดร้าวเลยจบเลยบ่
เฮ้ย เอาฮอดปวดร้าวนี่จบเลยบ่ คิดไปบ่เป็นเลย แสดงว่าจบ แสดงว่า
โอ้ ให้อ้ายกับเขาไปดีจากใจแฟนเก่าพะนะ ไปจังซี่เลย
โอ้ จบไปจังซี่
เออ คันข่อยเติมไปนะ
โอ้ เติม
คันข่อยคิดเอาเองมันสิเติมลงแบบนี้
แม่นบ่
ของเจ้าของเพิ่นแท้มันสิลงแบบใหม่
ที่
กับข่อยมักหน้าตามักหุ่นลาวบ่า มีเพลงหนึ่งอีแป้ว่า แม่เบิ่ง เบิ่งนุชบ่เบิ่ง
เออ
ชุดใหม่ล่าสุดลาวเปิดแม่เบิ่งนะ มันสิมี ถ้าอ้ายให้เบอร์โทรน้อง น้องสิตอบแทนด้วย แต๊ด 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 นี่แหละ
ที่
ของนุชวิลาวัลย์ ลาวเต้นดีดี
บ่
ลาวเต้นจังใดดอก
เขาเต้นจังใด เขาเต้นจังใด
เต้นจังใดผู้นุชวิลาวัลย์
ที่ โอ้ มันคือก๊อปปี้ได้สู่คนเลยวะ
มีท่อนหนึ่งว่า แต๊ด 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 แต๊ด
เออ
แต๊ด แต๊ด แต๊ด
เออ
ได้ซ้ำนี่ก็ของนุชแหละ
ที่ โอ้ เอา <laughs> มันสิได้เมียบ่แนวนี้ โอ้ นะครับ ก็เป็นเรื่องราวดีๆ นะครับ กับสาวพัชรี เดี๋ยวผมสิพาเพิ่นไปหากินข้าวกินน้ำนะครับ เพิ่นเมื่อยแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นคอนเสิร์ตมื้อนี้เบิดมื้อเลย เพิ่นแอ่วอยากมาร้องเพลงหลายนะครับ แอ่วอยากมาร้องเพลงหลาย เดี๋ยวผมก็สิได้เมือบ้านไปส่งเพิ่นนะครับ ให้เพิ่นพักผ่อนตามอัธยาศัยของเพิ่นก่อน <laughs> ว่าสิร้องซอยเพิ่นอยู่ดอก แต่ว่าเพิ่นนั่นว่า โอ้ เอาเพลงนั้นเพลงนี้ให้ข่อยแหน่ เพลงนั้นเพลงนี้ให้ข่อยแหน่ เพิ่นแย่งไมค์ร้องอย่างเดียวเลย ก็เลยได้ฟังแต่พัชรีร้อง มื้อนี้บ่ได้ฟังผมร้องนะครับ <laughs> ขอบคุณ ขอบคุณกันแล้วกันนะครับ สำหรับ FC ทุกท่านด้วยที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวอีกบ่กี่มื้อก็สิมาฟังเพิ่นร้องเพลงอีกใหม่นะครับผม รู้สึกว่าเมื่อยแฮงนะครับ เมื่อยแฮงบ่ครับ โอ้ นี่บ่ คำว่าเบิดสภาพ โอ้ เบิดสภาพเลย นะครับ มีเบิดสภาพแล้วนะ <laughs> อ่ะ
บ่ได้นอนแต่เมื่อคืนเนี่ยว่าข้าแต่ขอเลข ขอเลข
เออ ข้าแต่ขอเลข
ขอเลขกับย่างอ้อมเฮียนว่ากูสิปลุกเฮียนจังได๋เนาะ สิไปเอิ้นผู้ใดมาเนาะพะนะ
เลขได้บ่ฮะนี่
ได้สามตัวนั่นล่ะว่า
ตัวไหนล่ะ
177 นี่
177
แต่ว่าไปเบิ่งเฮียนข่อยเนี่ยเราสร้างบ่แล้วง่ายดอก
โอ้ อะ นะครับผม 177 เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากซื้อเลขซื้อหวยนะครับ <laughs> เอาแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวมันสิบ่ได้ไปกินข้าวนะครับ อ้าว ขอบคุณ ขอบคุณกันแล้วกันนะครับ ที่ติดตามไลฟ์สดของผมนะครับ ไอ้หนุ่ยพาแซ่บ หรือว่าส้มตำคาเฟ่นะครับ อีกบ่นานเกินรอได้เปิดแท้แน่นอน อย่าลืมมาอุดหนุนกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอ้า บ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา เอาหวัดดีฝากท่านผู้ชม ลาท่านผู้ชมเร็ว เอาลาท่านผู้ชม
เมือก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ